Room Coffee เราคัดสรรกาแฟพันธุ์ดี Arabica Coffee เกรดพรีเมียม จาก สาม แหล่งผลิตกาแฟที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก มาผสมผสานขึ้นเป็นสูตรเฉพาะที่มีความหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟแท้ พร้อมด้วยรสสัมผัสอันยอดเยี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผสานสารสกัดสำคัญ สามสิบหก ชนิด มารวมไว้ใน Room Coffee เพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญ เสริมภูมิคุ้มกันด้วยส่วนประกอบที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ของสารสกัดมะขามป้อม อะเซโรลาเชอรี่ และ rosehip ผสานด้วยเห็ดหลินจือ โสม ถั่งเช่า ขมิ้นชัน เบต้ากลูแคนจากยีสต์ รวมทั้งวิตามิน เอ วิตามิน อี ล้วนช่วยเสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกัน เราใช้ซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล และใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวที่ปราศจากคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ Room Coffee กาแฟเสริมสร้างภูมิต้านทาน Your Coffee of Immunity.